วันนี้น้องๆ จะมาทำน้ำพริกต๋าแดงป๋าช่อนป่นกับอี่แม่เนาะเจ้า ในก๋านทำน้ำพริกต๋าแดงป๋าช่อนป่น เฮาก็จะต้องมีเตรียมอุปกรณ์ คือเรื่องถึงของวัตถุดิบก่อนเนาะ
ครับผม
ก็จะมีพริกแห้งตี้เฮาเอาไปผิงไฟก็ได้ หรือเอาไปคั่วเนาะ มีกระเทียม มีหอมแดง มีน้ำป๋าร้าตี้ปรุงสุก มีป๋าช่อนป่น ตี้เฮาไปคั่วหื้อมันกลิ่นหอมเนาะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก อันนี้ก็คือหอมกระเทียมตี้เฮาทำหื้อสุกแล้ว
ครับผม
แต่นี่เฮามันบ่สุกเนาะ แต่หมู่นี้จะสุกหมดแล้ว หมู่นี้จะต้มจะเคี่ยวหมด โดยก๋านต้องเอาไปต้มไปเคี่ยว
ครับ
กรอง
ให้สุกหมดทุกอย่างก่อน
กรองเอาเสร็จ ครับผมกรองเอาเสร็จ
ครับผม
ก้างหยังเอาขว้างเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วเฮาถึงจะเอามาตำรวมกั๋นครับ เนาะ ถ้าพริกนี่มันจะ โอเค ถ้ามันบ่เละก็เอาออกเลยลูก หอมกับกระเทียม ปลาช่อนป่น นี่เป๋นป๋าร้าดองตี้เฮาทำสุกแล้วเนาะ ปลาช่อนดอง อ่ะ คน มันเหนียวก่อน